รดน้ำทุเรียนเยอะแล้ว แต่ทุเรียนก็ยังเฉาอยู่ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ เคยสงสัยไหมว่า ร้อนๆแบบนี้นะครับหน้าร้อนช่วงหน้าร้อนแบบนี้ โดยเฉพาะช่วงปลายหนาวนะครับเรารดน้ำทุเรียนเยอะแล้ว แต่ทำไม ทุเรียนเรายังเฉาอยู่นะครับ ป่ะผมอธิบายให้ฟัง วันนี้ผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับเรื่องความชื้นในดินนะครับ ความชื้นในดินกับความชื้นในอากาศครับ มีผลกับทุเรียนยังไงนะครับมีผลกับทุเรียนอย่างไรบ้าง มีผลกับเรายังไงเราต้องปรับตัวยังไงเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เอาสำหรับทุเรียนเล็กนะเอาเป็นสั้นๆง่ายๆก่อนนะคลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆนะครับ แม้เรารดน้ำทุเรียนไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็ขุดดินดูนะครับเราขุดแม้เราจะขุดดินดูแล้วยังพบว่าใต้ชั้นดินลงไป5เซนหรือ10เซน ดินในสวนทุเรียนเราก็ยังคงชื้นอยู่นะครับยังมีความชื้นอยู่ยังมีความเปียกอยู่นะครับแต่ทำไม ทุเรียนเราเฉานะครับ เคยสงสัยไหมครับแล้วเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ไหม โอเค จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้ว ความสดชื่น ของต้นทุเรียนนะครับหรือว่าความเฉาของต้นทุเรียนนะครับรวมถึง ความอ่อน ของก้านนะครับความอ่อนไหวของก้านทุเรียนไอ้ก้านดอกทุเรียนนะครับ ขั้วดอกทุเรียนนะครับ มันจะแปรตาม ความชื้นในอากาศ มากกว่าความชื้นในดินนะครับ หมายถึงความสดชื่นนะครับ ใบไม่เฉาคอไม่หักนะครับ คอแข็งนะครับเหมือนกันเวลาใบทุเรียนมันเฉานะครับ ขั้วดอกของทุเรียนเขาก็อ่อนเหมือนกันครับเป็นเหตุให้นะครับคนที่ทำ ดอกทุเรียนอยู่หรือว่าสวนใหญ่ๆเขาใช้นี่เป็นประจำนะครับ Hygrometer นะครับต้องมีประจำติดสวนไว้นะครับ ใช้วัดความชื้นในอากาศนะครับ ใช้วัดความชื้นในอากาศวันนี้จึงเป็นที่มาของศัพท์ สวนทุเรียน หนึ่งศัพท์นั่นก็คือการโชยน้ำทุเรียนนะครับบ่หัวภาคอื่นเอื่นเอียงนะภาคอีสานแถวบ้านผมเอื่นว่า โซยน้ำทุเรียนนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเราไม่ได้รดน้ำทุเรียนให้เขาเปียกนะครับ ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับเพียงแต่ให้น้ำทุเรียนนะครับ ให้หน้าดินเขามีความชุ่มชื้นนะครับ ให้บริเวณหน้าดินเขาชุ่มนะครับไม่แห้ง ไม่ เพื่อความชื้นในอากาศมันจะสูงขึ้นนะครับเอาสมมุติว่า มันเป็นหน้าร้อนจริงๆนะแล้วก็อากาศเลวร้ายมากนะครับความชื้นในอากาศก็ต่ำนะครับ เมฆก็ไม่มีพระอาทิตย์ก็รุนแรงนะครับรดน้ำตอนเช้าก็จริงนะครับบ่ายๆมาหน้าดินก็แห้งได้นะครับ อันนี้นี่ท่านจะได้ใช้เทคนิคนี้ท่านจะได้ใช้แน่นอนในหน้าร้อนนะครับ ก็โชยน้ำหน้า ดินได้นะครับไม่นานครับประมาณ5นาที5นาทีถึง10นาทีประมาณนี้นะครับแค่โชย ก็คือลดความอุณหภูมิหน้าดินไว้ง่ายเนาะครับลดอุณหภูมิหน้าดิน มีสวนแถวนี้เขาเล่าให้ผมฟัง เป็นชาวสวนนะ เป็นชาวสวนแท้ๆเลยทำสวนทุเรียน ไม่มีไอ Hygrometer อะไรนี่หรอกครับเขาบอกว่าอย่างนี้เขาใช้เทคนิคแบบนี้ เขาถอดรองเท้าครับแล้วเดินเข้าสวนทุเรียน เดินเข้าสวนของเขานั่นแหละถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าไปในสวนนะครับ ถ้ารู้สึกว่าร้อนที่ฝ่าเท้านะครับ เขาก็จะโชยน้ำทันทีครับ โชยน้ำโดยเฉพาะช่วงทำดอกนะครับเขาจะทำเดินแบบนี้เป็นประจำเลยหรือว่าท่านจะสามารถซื้อตัวนี้มาใช้ก็ได้นะครับ จบครับคลิปสั้นๆนะครับความสดชื่น ความคอหักหน้างอคอหักของใบทุเรียนนะครับขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศนะครับถ้าเป็นไปได้ก็โชยน้ำนะครับ5นาที10นาทีเอิ้นว่าฮดได้บ่ กับบ่ได้มันหน่อยไปนะครับ <laughs> ก็เอิ้นว่าโชยหน้ามันนะครับให้หน้ามันชุ่มชื้นนะครับสัก5นาที10นาทีให้มันลดอุณหภูมิหน้าดินลงไปนะครับ หน้าร้อนนี่อาจจะได้ใช้นะครับวันหนึงอาจจะ2ครั้งเลยนะครับสำหรับสวนใหญ่ๆจำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า หน้าดินร้อนแล้วก็คอหักบ่อยๆเขาจะเกิดความเครียด บ่อยๆมันจะเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนคนนะครับมันจะไม่กลับมาสดชื่นอีกเลยนะครับ มันจะเป็นสารพัดอาการที่ออกทางใบนะครับโอเควันนี้เป็นคลิปสั้นๆขอบคุณครับผมสวัสดีครับ